สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องปองไปสุภุสุคนสวัสดี
กดระบานานะ
คนละดี
มันคือบ่ขึ้นจอฮัลโหลโทรศัพท์ไผ
ดีดี ของไผ่ละ
โทรศัพท์ผู้ใดผัวโทรมา
โทรศัพท์ผู้ใด
โทรศัพท์ผู้ใดผัวโทรมา
อ๋อของน้องเจล บอแมนผัว
เอาพ่อโทรมา
พ่อพ่อพ่ออีห่า นั่นเห็นบ่ล่ะ
โอ้ยโอ้ยหัดคอหัดมันแกล้งคอย
เขายังบริเหตุอย่างอยู่
พระเจ้านี่หัดข้อคอย
โอ้โอ้เอามือมันแย่ดักดัก
โอ้โหใส่ไฟ
อุ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อแต่อีโตนไม่เอามือ
เป็นแต่ไฟสอดปากพุทธบุรา
นี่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 พี่น้องเห็นอยู่บ่นี่ บู แต่อีโตนเอาบ่ ของผู้ใด
เจ้าเอ้ย
โอ้มันเป็นจะสอดหัวแต่ของตาย
ว้าย เสียกูนางยิ้มอยู่กูเดียวนะว่าอีนี่เป็นบาคือนางหัวได้ไฟดูดกูไปจุดสิเลย
เออ เออ ก็สิวาชายก็ยี่ผึ่ง
ด่า
อยู่เลยสิวาตี
ตั้งใจเต้นนะอีหลาเขาจะเอาเขาค่ายอยู่
ใครยัง
ค่ายมวย เขามาเหม็นม้วนนะบ่เห็นบ่
เห็นแล้ว
กูเขาค่ายแล้ว
เออ แต่ว่าเอมี่ก็อีผึ่งนี่หุ่นซ้ำกันอยู่เด้ล่ะมึงก็ไปตีมวยแข่งกันบ่ได้บอก
ของมันของแท้ดิ
เอาบอก
มันลุยจะมาโดนให้แล้วเนี่ย
ช่วงนี้เอมมี่แบบหน้าตาสดใสนะผึ่งเนาะ
หัวเพิ่งเมื่อ
ผัวผึ่งเมื่อแถมมันนี่นะมันบอ
แล้วนางขาจะมายุ่งหามกูเมื่อวานนี่
ไปอย่าง บอ
อีมีมาได้ยังสีเมื่อแถวสัญญาณสันส่งอันไปซื้อโทรศัพท์อยู่ทางบางนัด
เออ
ยุ่งหามกูจะพูดไต่เมื่อวานเนี่ย
ไปซื้อโทรศัพท์
ซื้อโฟนสิบเอ็ดใหม่ได้
หายแฟนบ่ใครซื้อให้
แฟนซื้อให้โอ๊บมันน่ะซื้อเองแต่ว่าผัวมันซื้อนาฬิกานาฬิกาให้
อ๋อ เอาคือเปล่าสี่สิบเอ็ดจังเหรอบอสิบสองมันสิออกหรอบอแมนบอ
งั้นจะไปจะได้สิบสองหมดละ
เออ เอาล่ะพี่น้องเมื่อ
หล่อๆได้ไง
เออวันนี้ขึ้นเพลงใหม่ แต่ไม่ใช่เพลงน้องพึ่งเพลงน้องพึ่งนี่คือวันนี้จะมาทวนเก็บรายละเอียดที่เหลือพี่น้อง ก็คือสิมาเก็บรายละเอียดให้พึ่งเพื่อนช่วงหลังเพราะมันยังเหลือช่วงหลังที่ยังหมดแล้วเนื้อเพลงได้หรือยัง
แล้วอินโทรข้างหลัง ได้แล้วได้แต่ได้แต่แปดแรกแล้ว
อู
ที่เหลือไม่ได้เลย
้
อยากแห้งเด้อ
เพลงอย่าง
ไม่บอกสิต้องลุ้นป้า
เออ
อืมถ้าอยากเบิ่งอยากหัวก็ต้องมามือเปิดวง
เออวันนี้เออแล้วจะมีเปิดวงที่ไหน
เปิดวงที่หินเหล็กไฟนะครับวันที่หนึ่งนะครับวันที่สองอยู่นครพนมค่ะ
วันที่หนึ่งอยู่ที่บ้านหินเหล็กไฟ
ใช่
ส่วนวันที่สองอยู่ที่นครพนม
นครพนมวันที่สาม
นครพนมนี่คืออยู่
อำเภอนาว่าค่ะ
อ๋ออยู่อยู่อำเภอนาว่า
วันที่สามยังไม่แน่ใจว่าเข้าหรือยังแต่วันที่สี่อยู่ร้อยเอ็ด
งานบ่
แมนเริ่มมาเงินงานมาจนอันนั้นแล้วมีตั้งแต่วัน
วันที่สี่มันบ่
แมน
อ๋อเดี๋ยวก็จะติดต่อมาเรื่อยๆ
ใช่เรายังไม่รู้ไงเพราะ
อ่าสามารถจ้างงานได้เด้อพี่น้องเด้อมันบ่จ้างงานยังไงอาคุยรายละเอียดสิ
จ้างได้จ้างได้ ทักเข้ามาเลยค่ะพี่น้องทักเข้ามาจากกับผู้จัดการหรือผ่านน้องโค้ชในทีมงานได้เลยนะคะเดี๋ยวจะ
ฮะ
รายละเอียดจะส่งให้นะคะว่าเขตใกล้เคียงเขตนั้นเขตนี้มีราคาเริ่มต้นที่อ่านทบานเฮ้าถ้าทางภาคอีสานละแวกละแวกใกล้เคียงเนี่ยก็สิประมาณแปดหมื่นห้าถึงเก้าหมื่นบาทนี่ก็มีราคาถูก
อ๋อ
อ่าแสน แสนหนึ่งแสนห้าแสนหกแสนเจ็ดแล้วแต่ระยะทางด้วย
อ๋อเออแม่นเพราะว่าทางเทื่อมันไกลแฮงอีหลีเฮาก็อันนั้นแม่นบ่ล่ะ
ใช่ค่ะค่ามันก็ค่าน้ำมันไปเออมันเอาไปเห็นค่าน้ำมันอืมหลายหมื่นหลักหมื่นเลย
บ่
ต่อวันอ่ะอืม
ต่อวันเลยเหรออ๋อหมายถึงว่าช่วงที่เดินทางไปทำงานใช่ไหม
ต่อวัน ใช่ต่อวัน
ป้า
พอรุดหลายขั้นแห้งรถเยอะมาก
เออ
เท่ากับบัไดหลายถ้าถึงเท่านั้นแล้วก็บัไดยังบัไดหลายดิ แต่ค่าเดินสู่กับจักหมื่นแล้วหมื่นหนึ่งนะ
เออ เออแม่นอยู่ แพงหลายบัดนี้อ่ะแต่ก็
อืมหมอลำอีก
ยังว่าพี่น้องเห็นบ่นี่แหละก็ถึงบอกว่ามันก็ไม่ได้ราคาแพงมันก็สมเหตุสมผลและอีกอย่างหนึ่ง
อืมมันก็คุ้มเนาะเขาก็ศิลปินนะเนาะ
แม่นแพรวพราวเพิ่นก็เป็นคนที่เฮ็ดงานดีอันนี้
ล่ำคุ้มค่ามากเลย
ใช่ อันนี้จริงเพราะว่าเคยเคยไปเห็นคอนเสิร์ตหลายๆที่บ่ว่าจะก่อนหน้าที่จะมาซ้อมเต้นให้นี่ก็คือเคยเฮ็ดงานอยู่ตะวันแดงเฮาก็เคยเห็นเนาะสมัยก่อนก่อนจะมาเป็นผึ้งน้อยคิ้วแตก
แมนสมัยนั้น ก็เห็นเลย
ก็เฮ็ดงานอยู่หั่นก็ยังเจอเพิ่นอยู่พุ่นคือกันจังซี่นะก็ถึงบอกว่าเพิ่นน่ะเก่งเก่งอีหลีอันนี้
กลุ่มยูเห็นไหมศิลปินทั้งสองคนได้หัวหน้าพร้อมได้ผึ่งน้อยพร้อมได้ตั้งซิมันอีก
เออ
ผมสี่หาคนผล
เออเห็นบ่เห็นบ่
มาหาคอยได้หลังหาหนาม่อมคอยโหลด
เออ <laughs> บุยบุยบุย
มองถึงสังหารมูเด้
เออ
รี่ประสันมุนกินมึงอย่าไหนเพิ่งนะตะกี้
<laughs>
ใกล้แล้วก็สิก็จะเสร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนใกล้จะใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะคะใกล้จะเป็นแบบว่าเป็นจัดสคริปต์ให้แบบว่า เรียงเรียบร้อยแล้วนะคะและเพลงหมดก็คือจบแล้วนะคะคอนเสิร์ตนี่คือคอนเสิร์ตใกล้จะเบิดแล้วนะคะ
ค่ะ ต่อขนาดพวกผมเองก็ลงท่าตอนนี้ก็เหลือแค่สองเพลงแต่ตอนนี้ลงเพลงใหม่ปุ๊บก็เหลือแค่อีกเพลงเดียวก็คือเพลงของน้องผึ่งอีกเพลงหนึ่ง
ก็หมดเลยนะคะ
ก็จะหมดแล้วต่อไปก็จะเป็นของครูอาร์ตบัดนี้ซึ่ง
ก็รอแค่ทวนแล้ว ความที่เป็นอะไรเป็นสไตล์โชว์ไปเลย
ถามท่าผมก็จะเป็นโชว์เดี๋ยวก็เซรอเบิงพี่น้องก็รอเบิงเอาเด้อ
โชว์ใหญ่นะคะปีนี้มีสี่โชว์เลยนะ
เหรอ โชว์ใครบ้าง โชว์พึ่งอ่าคนหนึ่งแล้ว
บอเป็นอันหนึ่งแล้วโชว์วงก็เป็นโชว์ละหนึ่ง
อ่า
โชว์เปิดตัวบอส
อ่า
เปิดตัวอุ้ยลายลายอีซีจะมาดูว่าเพลงอย่างเนี้ยนี่เพลงเปิดเพลงปิดอีก
เลิศมันบ่
เนียนเพราะไม่ได้เอา จ้างทำเลยจ้าจ้างแต่งเพลงใหม่เลยจ้า
อืม
ผู้ฝากคือมาก
อ่ะ เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิงไปดูกันนะว่าตอนนี้คือต่อท่าแล้วมันเป็นยังไงน้องๆ
รอนะคะรอชมดูเลยค่ะ
เออ เออแต่ว่าอันนี้อย่าพึ่งของพึ่งนี่เดี๋ยวอันนี้ของพึ่งนี่สิรอแป๊บนึงก่อนเพราะว่าของพึ่งจะเป็นอีกเพลงหนึ่งแต่อันนี้เป็นเพลงใหม่อยู่
อ่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นประมาณมือฮื้อบ่มืออื่นมือ
อันนี้เราจะเป็นเพลงของเต้ย
อ่า
เอออันนี้เป็นเพลงของเต้ย
แล้วอีกเพลงหนึ่งก็จะลงตอนหลังจากที่อันนี้เสร็จเหรอ
ใช่ค่ะ อีกเพลงหนึ่งก็คือก็ชื่อเก็บรายละเอียดของผึ่งตัวที่เหลือก็สิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งอีก
นะคะไปดูเลยค่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดยืดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะสองแปดค่ะห้าหกเจ็ดขวาหนึ่งสองสามน้องดูลาย หนึ่งสอง ยึดหูเลย สามอ่ะหนึ่งสอง ดูขานะ สามสี่ เออมือตึงนะ ห้าหก หมุน เจ็ดแปดอ่ะห้าหกเจ็ดยืดหนึ่งแทงสองสามแทงสี่ห้าแทงหกหมุนเจ็ดแปดหนึ่งแทงสองสามแทงสี่ห้าแทงหกหมุนเจ็ดแปด อ่ะ แปดหนึ่งนะคะ ห้าเอาสองแปดห้าหกเจ็ดยืดหนึ่ง สามสี่ห้าหกหมุนเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมุนเจ็ดแปดอ่ะทีนี้มันดูลายมือ เราจะเราจะไม่ค่อยขีดนะลูกมันจะแบบ เอาแบบพอดี ห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมุนเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมุนเจ็ดแปดได้ไหม อ่ะตั้งแต่นี้เลย ห้าหกเจ็ดยืดหนึ่งสองสามบิดห้าหกเจ็ดบิดหนึ่งสองสามสี่
เปรี้ยวเปรี้ยว
ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งยืดสองสามสี่ห้าหกหมุนเจ็ดแปดหนึ่งแทงสองมือ ห้าหกหมุนเจ็ดแปดน้องขอลาย ชิดหูเออ
สมคิดสมคิด
นี่เอาแบบ นี่เอาไปข้างหลังเลย
สมคิดมานี่มา
อ่ะโอเค
สมคิด
เอาลายแทงนะคะ แทง แทงแทง เออห้า ห้าหกแทงนะ
อย่าเลียอย่าเลีย
เจ็ดยืดหนึ่งแทงสองสามแทงสี่ห้าแทงหกหมุนเจ็ดแปดหนึ่งแทงสองสามแทงสี่ห้าแทงหกหมุนเจ็ดแปด ต่อนะคะ หนึ่ง ต่อนะคะอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ่า กลมกลม กลมกลม กลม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 ไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ใช่อ่ะ นี้นะหนึ่ง หนึ่ง สองขึ้นสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดได้ไหมคะ อ่ะหนึ่งนะคะห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเอาใหม่ห้าหกเจ็ดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตอออกอีกเออเอามือออกอีก เออโอเค อ่ะ อันนี้ค่ะแล้วต่อด้วยนี้ห้า ห้าหกเจ็ดยืดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมุนเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมุนเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดต่อนะคะ หนึ่ง สองสามและสี่ หนึ่งสองสามและสี่ เอ่องงไหม หนึ่ง
บิวตี้ทำสักเป็นลิงอูรังอูตังเลยนะลูก
จับสอง แล้วก็ไปสามและสี่ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่นะคะช้าๆอ่ะห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามย่ำสี่อ่าได้ไหมคะ ได้นะอ่ะ ช้าๆห้าห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลอ่า มือจะส่งนะต่อเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล เออ อ่ะ ห้า ห้าหกเจ็ดยืดหนึ่ง สามสี่ห้าหกหมุน
เปรี้ยวเปรี้ยว
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหมุนเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง สี่ต่อนะ สามและสี่ห้า